หนึ่งในหุ้นที่มีแต่ข่าวร้ายๆนะครับ เจอมรสุมหนักจริงๆนะฮะตั้งแต่ปีที่แล้ว มาจนถึงปีนี้นะครับเพื่อนๆ เคราะห์ซ้ำกรรมซัดจริงๆนะสำหรับหุ้นประกันสุขภาพอันดับหนึ่งของอเมริกา อย่างหุ้น UNH นั่นเองนะครับเพื่อนๆ ลองดูนะฮะกราฟเนี่ยทิ้งดิ่งลงมาแบบนี้เลยนะครับ มันเป็นโอกาสของเราหรือยังนะฮะเราควรจะเข้าไปช้อนหรือเราควรจะหนีห่างหุ้นนี้กันนะครับ เรามาวิเคราะห์ร่วมกันหน่อยนะฮะเพื่อนๆอ่ะนะฮะก่อนอื่นเลยนะฮะเดี๋ยวลองวัดให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับว่าจากจุดสูงสุดตรงนี้นะครับที่ยอดตรงนี้มาจนถึงราคาปัจจุบันเนี่ยเขาลงมาแล้ว ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับนี่นะฮะหุ้นลงมาเกือบ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับถือเป็นการลดราคาครั้งยิ่งใหญ่ของหุ้นประกันสุขภาพอันดับที่หนึ่งเหมือนกันนะฮะเพื่อนๆก็ไม่ค่อยจะได้เจออะไรบ่อยๆแบบนี้นะครับสาเหตุหลักๆเลยนะฮะที่หุ้นเนี่ยปรับตัวลงมามากขนาดนี้นะเดี๋ยวผมจะไล่ไทม์ไลน์ให้กับเพื่อนๆนะมีอยู่สามสาเหตุหลักๆนะครับมันเริ่มที่ปี ปีที่แล้วนะเพื่อนๆที่มีเหตุการณ์ ซี อี โอ โดนยิงเนาะ ซี อี โอ ของเขานะครับถูกยิงนะซึ่งมันนำไปสู่เหตุการณ์นะที่เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางนะเพื่อนๆเกี่ยวกับระบบดูแลสุขภาพของอเมริกานะแล้วก็ทำให้หุ้นเนี่ยสูญเสียความเชื่อมั่นนะครับนักลงทุนบางส่วนเทขายหุ้นประกันสุขภาพหุ้นนี้ออกไปเหมือนกันนะครับแล้วก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ออกมาเยอะแยะมากมายนะครับว่า ความปลอดภัยของ ซี อี โอ เนี่ยไม่มีเลยนะฮะแล้วก็มันทำให้ ก่อเหตุแบบนี้ขึ้นมาได้ยังไงนะฮะเขาต้องมีแรงจูงใจอะไรแน่ๆนะเกิด การวิพากษ์วิจารณ์กันโอ้โหหนาหูมากๆเลยนะครับซึ่งนะฮะก็ทำให้หุ้นเนี่ยร่วงไปได้แป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆหลังจากนั้นก็ค่อยๆฟื้นขึ้นมาได้นะครับ หลังจากนั้นนะฮะก็มีเหตุการณ์ที่สองนะฮะจริงๆเหตุเกิดก่อนนะครับก็คือการโจมตีทางไซเบอร์นะฮะเพื่อนๆจำได้ไหมนะฮะผมเคยนำเสนอข่าวไปเหมือนกันนะครับทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยนะครับเป็นโพสต์เนาะที่ผมเคยโพสต์ไปนะฮะเพราะว่าหุ้นนี้เนี่ย UNH เนี่ยบริษัทลูกของเขานะโดนโจมตีทางไซเบอร์นะครับเพื่อนๆทำให้ระบบการชำระเงินของบริษัทเนี่ย ได้รับความเสียหายนะครับแล้วก็การเคลมค่ารักษาพยาบาลการเคลมเบี้ยประกันเนี่ยได้รับความปั่นป่วนไปหมดนะฮะ ซึ่งมันก็ส่งผลต่อค่า อี พี เอส หรือว่ากำไรต่อหุ้นของบริษัทนะฮะในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยลดลงเป็นอย่างมากนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มได้รับผลกระทบมาเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆและนะฮะล่าสุดเลยนะครับเพิ่งประกาศไตรมาสออกมานะฮะ ไตรมาสเนี่ยก็ผิดคาดอีกนะครับทำนักลงทุนเนี่ยผิดหวังนะครับทั้งรายได้แล้วก็กำไรเนี่ยต่ำกว่าคาดการไว้มากๆเลยนะฮะซึ่งบริษัทอย่าง UNH ถ้าเพื่อนๆจำได้นะบริษัทนี้เนี่ยทำกำไรมาดีโดยตลอดนะครับงบหลังบ้านสวยมากนะฮะเพิ่งจะมาพลาดเอาไตรมาสล่าสุดนะฮะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ยอมรับไม่ได้นะครับเกิดแรงเทขายออกมาแบบฉ่ำเลยทีเดียวนะครับแถมนะฮะในปี สองพันยี่สิบห้า นะฮะก็ยังปรับลดคาดการลงทั้งปีอีกนะครับ นักลงทุนหลายๆคนก็เลยคิดกันว่านะครับ อาจจะถึงคราวที่บริษัท ระส่ำระสายแล้วหรือเปล่านะครับ ถึงปรับลดคาดการณ์แบบนี้นะฮะ จากหุ้นที่เคยแข็งแกร่งในอดีตวันนี้เป็นอะไรไปนะครับ นักลงทุนเขาแพนิคกันไปนะฮะ แล้วก็เกิดแรงเทขายมานะครับ ในส่วนพวกเรานะฮะ ถ้าเราเป็นนักลงทุนสายระยะยาวนะ ส่วนตัวผมมองว่าเป็นโอกาสนะครับ ส่วนโอกาสนี้จะเป็นโอกาสที่ต้องรีบคว้าไว้ หรือเป็นโอกาสที่รอก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับ มาดูพื้นฐานหุ้นเล็กๆนะฮะ จาก Investing Pro นะเพื่อนๆ ราคาตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย เหรียญเท่านั้นเองนะครับ เพื่อนๆลองดูนะฮะ average price นะครับ ราคามูลค่านะครับ fair value เนี่ยที่ควรจะเป็นอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยสี่สิบแปด เหรียญนะครับ และมี upside มากถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ จากราคาปัจจุบันฮะ สุขภาพทางการเงินก็ถือว่าค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้นะฮะ แล้วก็ราคาจาก Seeking Alpha นะครับ ให้ดูอีกเว็บหนึ่งนะฮะ เนี่ย forward พี อี อยู่ที่ประมาณ สิบห้า เท่านะครับเพื่อนๆ เนี่ย ปันผลขึ้นมา สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ มูลค่า Market Size เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามร้อยหกสิบสี่ billion นะครับ ณ ตอนนี้นะฮะ Valuation Grade เนี่ย ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ Seeking Alpha แนะนำนะฮะ Wall Street แล้วก็ อ่า นะครับ Rating จากนักวิเคราะห์หลายๆสำนักนะครับ ให้เพื่อนๆดู อ่า Factor Grade นะฮะ ก็ไม่ค่อยจะเข้าทางเลยนะครับ สำหรับ UNH นะครับ ณ ตอนนี้ อ่ะ สิ่งแรกนะครับที่อยากจะให้เพื่อนๆดูนะครับ นั่นก็คือหุ้นนี้เนี่ย ในอดีตเนี่ยไม่เคยจะจ่ายปันผลสูงมากขนาดนี้มาก่อนครับ
ไม่
จนปัจจุบันเนี่ยอัตรา การจ่ายปันผลเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ yield นะครับเพื่อนๆ ซึ่งนะครับ payout ratio ของบริษัทถือว่าต่ำมากนะ อยู่ที่ประมาณ สามสิบ เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็แสดงว่ายังมีเงินสดเหลือๆนะครับ แล้วก็ five year growth rate นะ อัตราการเพิ่มเงินปันผลโดยเฉลี่ย ห้า ปีที่ผ่านมานะ ใช้ได้เลยนะครับ อยู่ที่ประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็หุ้นนี้จ่ายปันผลต่อเนื่องกันมาแล้ว สิบห้า ปีติดต่อกันนะครับ ในส่วนของอัตราการจ่ายเงินปันผลเนี่ยก็ไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับ ก็ไว้วางใจได้นะฮะ อ่ะ ลองดูย้อนหลังสัก สิบ ปีนะฮะ เพื่อนๆ เป็นอะไรที่สวยงามมากนะครับ สำหรับอัตราเงินปันผลนะครับ อัตรา forward พี อี ก็ต่ำนะ อัตราเงินปันผลก็เพิ่มขึ้นนะครับ นี่คือหุ้นปันผลที่จ่ายปันผลได้ค่อนข้างมั่นคงมากๆเลยนะเพื่อนๆ และก็จ่ายปันผล สูงสุดนะครับ ในรอบ ห้า ปีเลยนะฮะเพื่อนๆ ถือว่าเป็นอะไรที่ว้าวมากๆนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้นะฮะ และนอกจากปันผลแล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะพาเพื่อนๆมาดูนะฮะ นั่นก็คืองบการเงินหรือว่า earning ของเขานั่นเองนะฮะ อย่างที่ผมเกริ่นไปตอนแรกนะว่าหุ้นนี้นะทำผลตอบแทนได้ดีมาโดยตลอดนะครับ ให้เพื่อนดูนะฮะ ย้อนไปตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ นะฮะ ทุกคนลองดูนะครับ ทั้ง อี พี เอส นะครับ ทั้งการเอาชนะไตรมาสนะครับ เนี่ย ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ นะ ไล่ขึ้นมา ไล่ขึ้นมานะครับ เนี่ย เป็นบวกมาโดยตลอดนะ เป็นตัวเขียวมาโดยตลอดนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เริ่มมีเอฟเฟกต์นะตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับ เริ่มส่งผลต่อไตรมาสเนาะ พลาดรายได้ไปก่อนนะครับ แต่ว่า อี พี เอส ยังคงดีนะครับ แล้วก็ Revenue เนี่ยยังคงดีนะครับ แต่พอเข้ามาสู่ไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ พลาดทั้ง อี พี เอส พลาดทั้งรายได้นะครับ แล้วก็รายได้เนี่ยพลาดเยอะด้วยนะฮะสอง billion เลยทีเดียวนะครับ จากรายได้ของเขานะ แต่ก็ถือว่ารายได้เติบโตขึ้นอยู่นะครับ แม้จะเป็นเลขตัวเดียวหลายไตรมาสติดต่อกันนะครับ นี่แหละเพื่อนๆ หุ้น growth ที่มันเคย growth มาดีอย่างต่อเนื่องนะครับ หากวันหนึ่งเราสะดุดล้มหรือว่าเราทำได้ไม่ดีตามที่เขาคาดหวังนะครับ มันก็เลยเกิดแรงเทขายออกมาแบบนี้นั่นเองนะครับ แต่อย่างที่ผมเน้นย้ำไปหลายๆคลิปนะว่าเขาพลาดแค่ไตรมาสเดียว ไม่ได้แปลว่าเขาจะพลาดไปตลอดนะครับ ในไตรมาสถัดๆไปนะฮะหรือในปีถัดไปเขาอาจจะกลับมาได้นะครับ อ่ะอันนี้เราก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไปนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สงสัยว่า UNH เนี่ยเขามีรายได้มาจากอะไรนะฮะผมเคยรีวิวไว้แล้วนะครับคลิป เอ่อนานแล้วแหละเพื่อนๆเคยรีวิวสำหรับหุ้นนี้ไว้นะครับแต่ถ้าใครไม่อยากย้อนกลับไปดูนะฮะ ก็ดูจากภาพนี้ก็ได้นะเพื่อนๆพูดเร็วๆนะครับเขามีรายได้มาจากสี่ส่วนหลักนะฮะอันที่หนึ่งก็คือประกันสุขภาพนะครับอันที่สองก็คือในส่วนของร้านขายยานะฮะอันที่สามนะครับก็คือพวกคลินิกนะครับ สถานที่นะฮะเสริมความงามต่างๆนะครับและอันสุดท้ายเนี่ยก็คือบริการรับวิเคราะห์นะฮะข้อมูลทางสุขภาพต่างๆนั่นเองนะครับรายได้หลักเนี่ยมาจากอเมริกานะฮะแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่ใครอยากได้ข้อมูลที่มากกว่านี้นะเพื่อนๆย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆที่ผมเคยรีวิวหุ้นตัวนี้ไว้ได้นะครับเพื่อทำความรู้จักหุ้นตัวนี้เพิ่มนะครับทีนี้เรามาเคลียร์กันทีละประเด็นนะครับเพื่อนๆที่ผมพูดไปในตอนแรกว่ามีสามประเด็นที่ทำให้หุ้นนี้ถูกซ้ำเติมนะฮะที่ทำให้ราคาเขาร่วงมาขนาดนี้นะครับประเด็นที่หนึ่งนะเพื่อนๆการที่ ซี อี โอ เขาถูกยิงนะฮะส่วนตัวนะฮะผมมองว่าเป็นแค่ความกังวลในระยะสั้นนะฮะไม่ได้เกี่ยวกับพื้นฐานของบริษัทในระยะยาวนะแม้ว่าจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะแยะหนาหูนะครับเกี่ยวกับระบบการดูแลสุขภาพของอเมริกานะฮะ แล้วก็มีสัญญาณที่ยังไม่ค่อยดีนะครับที่เข้ามาถาโถมเข้ามาสู่บริษัทนะฮะแต่ผมว่ามัน แทบจะไม่กระทบต่อพื้นฐานของ UNH เลยนะครับ มันเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกหรือว่า sentiment ล้วนๆนะครับเพื่อนๆอันนี้เนี่ยเราพอจะ มองข้ามได้นะในส่วนของประเด็นที่สองนะการโจมตีทางไซเบอร์นะเพื่อนๆเรื่องนี้เนี่ย ปฏิเสธไม่ได้เลยนะว่าได้รับผลกระทบจริงนะครับเรื่องนี้เนี่ยส่งผลต่อกำไรเนาะเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ อย่างที่พูดไปนะครับและก็น่าจะส่งผลต่อไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับบริษัทต้องรัดกุมมากขึ้นนะครับสำหรับการโจมตีทางไซเบอร์นะครับซึ่งอาจจะมีการจัดงบประมาณนะครับในการรักษาตรงนี้นะครับแล้วก็เยียวยานะฮะในการเคลมประกันต่างๆที่ผ่านมาที่มันวุ่นวายหลังบ้านของเขานะฮะกว่าจะ เข้าที่เข้าทางเพื่อนๆอาจจะต้องใช้ระยะเวลา สักนิดหนึ่งนะครับต้องให้เวลาเขาหน่อยนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการ เยียวยาในตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงพอสมควรเลยนะครับ ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อกำไรในปีนี้นะฮะ ไม่อย่างนั้นเขาไม่ปรับลดคาดการณ์ของปีนี้ลงแน่ๆเพื่อนๆนะครับ กำไรที่ได้มาอาจจะต้องนำไปใช้ ในเรื่องของเรื่องเหล่านี้นะครับ และประเด็นที่สามนะเพื่อนๆ การที่ไตรมาสล่าสุด คิว หนึ่ง ปี สองห้า ออกมาแย่นะฮะ แล้วก็ต่ำกว่าคาดการณ์นะครับ สาเหตุหลักผมว่ามาจากผู้ป่วยนะฮะ Medicaid ที่ส่วนมากนะเขาจะมาใช้บริการทางด้านการแพทย์มากขึ้นนะครับ ซึ่งมันจะมากกว่าที่ UNH คาดการไว้นะเพื่อนๆ ทำให้ต้นทุนค่ารักษาพยาบาลของ UNH เนี่ยสูงขึ้นนะครับ แผนประกันอื่นๆของ UNH เนี่ย ส่วนตัวผมมองว่าเขายังทำได้ดีอยู่นะครับ แต่การที่ไม่ทันรับมือกับคนที่มาใช้บริการมากขึ้นเนี่ย มันก็เลยทำให้ กำไรของเขาเนี่ยลดลงบ้างนะครับ แล้วก็บริษัทเนี่ยปรับลดประมาณการปีนี้เนี่ยลงนะครับ เพื่อที่รองรับนะฮะคนที่เข้ามาใช้บริการในอนาคตที่อาจจะเพิ่มเติมมากขึ้นอีกนะครับ ซึ่งถ้ามองกลับไปในประวัติศาสตร์ถามว่าเคยเกิดขึ้นไหมนะครับ น้อยมากนะครับ กับบริษัทที่แข็งแกร่งระดับ UNH นะครับ นี่ถือว่าเป็นการปรับลดคาดการณ์ครั้งแรกๆในหลายๆไตรมาสนะครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกๆในประวัติศาสตร์เลยนะ ที่ทำให้หุ้น UNH ร่วงหนักขนาดนี้นะครับ เพื่อนๆย้อนกลับไปในอดีตนะฮะ ราคาหาได้น้อยมากนะครับ ที่จะร่วงหนักขนาดนี้นะครับ และผู้บริหารเนี่ยจริงๆผมได้มีโอกาสไปอ่านนะครับ บทสัมภาษณ์ผู้บริหารนะ ผู้บริหารเขาบอกว่าปัจจัยเหล่านี้นะครับ เพื่อนๆที่กดดันตลาดนะฮะ แล้วก็กดดันหุ้นตัวนี้เนี่ย คาดว่าบริษัทจะสามารถจัดการได้นะครับ และบริษัทจะสามารถกลับมาเติบโตได้ตามเป้าหมายนะครับ คิดว่าจะเติบโตได้นะครับที่ สิบสามถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ นั่นหมายความว่าราคาหุ้นที่ร่วงลงมาตอนนี้นะเพื่อนน่าจะเป็นปัญหาที่บริษัทเอาอยู่นะครับ แล้วก็มีแผนรับมืออยู่แล้วนะครับ แต่เพื่อนๆนะฮะ จะใจแข็งพอหรือเปล่านะครับ ที่จะฟันฝ่าอุปสรรคไปกับผู้บริหารแล้วก็หลังบ้านของบริษัทนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราลองเอามาเทียบกับคู่แข่งของเขากันบ้างเพื่อนๆ เทียบกันระหว่างหุ้นประกันสุขภาพชื่อดังนะครับ UNH นะครับ อี แอล วี Humana Cigna แล้วก็ Aflac นะครับ หุ้นเหล่านี้นะเพื่อนๆ ก็ทำธุรกิจประกันสุขภาพกันทั้งนั้นนะครับ อยู่ใน sector เดียวกันนะฮะ เราจะเปรียบเทียบกันระหว่างแกน X คือ Free Cash Flow นะครับเพื่อนๆ แกน Y คืออัตราการเติบโตของรายได้ในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมานะครับ และขนาดของวงกลมนะครับ ก็คือขนาดของ อี พี เอส Growth นั่นเองนะครับ อ่ะ เรามาดูกันที่แกน X ก่อนนะครับ Leverage Free Cash Flow นะ บริษัทไหนมี Cash Flow มากที่สุดนะฮะ ก็จะอยู่เยื้องมาทางขวามากที่สุดนะครับ UNH นะเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ บริษัทนี้เนี่ยมี Free Cash Flow สูงถึง ยี่สิบสี่ billion นะฮะ ก็ซึ่งถือว่าสูงมากๆนะครับ ในขณะที่บริษัทอื่นนะครับ อย่าง อ่าเนี่ยอย่าง อี แอล วี นะฮะ Free Cash Flow ก็อยู่ที่ประมาณ สาม billion นะครับ Humana ก็อยู่ สอง billion นะครับ หุ้นนี้นะครับ Aflac นะฮะก็อยู่ที่ประมาณ สอง billion นะครับ และ Cigna เนี่ยเหมือนจะ Free Cash Flow ติดลบนะฮะก็เลยไม่โชว์ในตรงนี้หรือข้อมูลไม่เพียงพอนะครับ ต่อไปแกน Y นะฮะในส่วนของรายได้นะครับที่เติบโตนะฮะเป็นอัตราการเติบโตของรายได้ในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมานะฮะวัดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับก็จะเห็นว่า UNH เนี่ยมีอัตราการเติบโตของรายได้อยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเฉลี่ย ห้า ปีที่ผ่านมานะครับ Humana อยู่ที่ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อี แอล วี อยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ Aflac อยู่ที่ประมาณลบ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าอัตราการเติบโตของรายได้เนี่ยลองมาเทียบกันนะ UNH ก็ไม่ได้ทิ้งห่างจากหุ้นประกันสุขภาพอื่นๆมากนักนะครับและสุดท้ายนั้นเพื่อนขนาดนะครับก็คือ อี พี เอส growth นะครับจะเห็นว่า อี พี เอส growth ของ UNH เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ เกือบ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่ Humana เนี่ยติดลบนะครับ อี แอล วี นะติดลบนะครับ Aflac อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับก็ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งที่แข็งแกร่งทั้ง Market Size นะครับงบหลังบ้านนะครับแล้วก็อัตราการทำกำไรนะฮะและทีนี้ถ้าเราลองเอามาเทียบเป็นกราฟให้เพื่อนๆดูนะครับนี่นะฮะ UNH เส้นสีแดงนะครับ Benchmark นะฮะก็คือเส้นสีน้ำเงินนะครับแล้วก็ เอส แอนด์ พี ก็คือเส้นสีเหลืองนะครับก็จะเห็นว่าค่อนข้างเกาะกลุ่มกันไปนะครับและในตอนนี้นะครับ UNH ฉีกหนีออกมานะครับก็คือร่วงลงมานะจากราคาหุ้นที่ปรับตัวลงนั่นเองนะครับอ่ะนะอันนี้ก็พอจะให้เพื่อนๆเห็นนะครับเป็น guideline แล้วกันนะสำหรับ UNH เทียบกับกลุ่มนะครับกล่าวโดยสรุปนะเพื่อนๆหุ้นนี้น่าเก็บจริงหรือเปล่านะอันนี้มีอีกหนึ่งสถิติมาบอกเล่าให้กับเพื่อนๆนะครับอันนี้เจอมานะฮะจากบทความนึงนะครับอันนี้เป็นข้อมูลอาจจะเก่านิดนึงนะเพื่อนๆราคาหุ้นไม่ใช่ราคาปัจจุบันแล้วนะฮะราคาปัจจุบันอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยเหรียญแล้วนะครับสิ่งที่อยากจะให้เพื่อนๆดูนะครับนี่นะฮะอัตราเงินปันผลนะครับนี่เพิ่มขึ้นแบบสวยงามนะครับ yearly dividend นะครับการจ่ายเงินปันผลต่อปีนะครับเพิ่มขึ้นในทุกๆปีนะครับและนี่นะฮะนะครับน่าสนใจมากๆนะครับนั่นก็คือ free cash flow นะครับเทียบกับอัตราที่เขาจ่ายเงินปันผลเราไปนะฮะเนี่ยเพื่อนๆ free cash flow โตขึ้นตลอดนะครับมีปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ drop ลงมาหน่อยนะแต่ถ้าเทียบกับเงินปันผลที่เขาจ่ายเนี่ยถือว่าอยู่ในเรทที่ค่อนข้างต่ำมากๆนะครับบริษัทยังมีเงินสดเหลือๆนะครับที่จะมาจ่ายให้กับพวกเรานะครับแล้วก็นี่นะก็ถ้าเราเทียบนะครับเพื่อนๆสิบปีที่ผ่านมานะ dividend growth นะอยู่ที่ประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับห้าปีที่ผ่านมา dividend growth สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับสิบปีที่ผ่านมานะ free cash flow เติบโตขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ห้าปีที่ผ่านมา free cash flow เติบโตประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและนี่นะฮะให้เพื่อนๆดูชัดๆนะเป็นตัวเลขแล้วกันนะครับอ่าผมคงไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรมากนักนะครับ ถ้าฟังมาถึงตอนนี้แล้วยังอยากจะได้หุ้นนี้หรือว่ามองเป็นโอกาสนะครับที่เราจะสะสมผู้นำอันดับที่หนึ่งนะเพื่อนๆราคาในตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย เหรียญนะหากเราจะรอให้มันร่วงมาอีกก็ย่อมได้นะเพื่อนๆหรือราคาในตอนนี้เนี่ยผมก็มองว่าถูกมากๆแล้วนะราคาไม้ถัดไปที่รอนะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยแปดสิบสาม นะครับไม้แรกไม้ที่สองก็รอที่ต้านเดิมก็ได้นะครับที่ประมาณ สามร้อยหกสิบห้า นะฮะหวังว่าจะถูกใจกันนะครับเพื่อนๆสำหรับพื้นฐานนะครับ หุ้นแข็งแกร่ง ที่ร่วงลงมานะฮะมันจะเป็นโอกาสของใครนะก็ดูคลิปนี้แล้วก็พิจารณากันเองนะครับเพื่อนๆไม่ได้มีเจตนาชี้นำให้เข้าไปลงทุนฮะเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เพื่อนๆเข้าลงทุนครับเพื่อนๆขอให้กลั่นกรองมาจากวิจารณญาณของเพื่อนๆทุกคนแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปวันนี้ไปแล้วครับ